มาพี่เมียงมา เดี๋ยวให้หลวงพี่ถ่ายให้
มีคณะศรัทธาท่านเจ้าภาพน้อมนำถวายภัตตาหารเพล ประจำวันที่ 12 ธันวาคม พุทธศักราช 2567 ตามที่ เฮียไก่แจ้งมาเป็นเฮียเม่งตลาดสดเมืองบุรีรัมย์ อยู่ด้านหลังวัดของเราเนี่ยนะครับ
ไม่ต้อง สามเณรหันหน้ามาทางนี้นะ หันหน้ามา หันหน้ามา
อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จายโน จัตตาโร ธัมมา อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง สัพพะพุทธานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง
อันนี้คณะเจ้าภาพชุมชนตลาดสด เจ้าภาพถวายเพลเป็นก๋วยเตี๋ยว
มาให้เมียงมาตัก ตักซะ เจ้าภาพตัก วางเลย ตัก วาง ราด ราด ราดไป ไม่ต้องไปคน ตักแล้วก็จบ ถ้วยไหนก็ได้ อย่าไปชะงัก ไปเรื่อยๆ
โอ๊ย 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 เดี๋ยว เดี๋ยว ใจเย็น ใจเย็น
ตักทีตะวางหนึ่ง ตะวางหนึ่งพอดีแหละ อย่าเสียเที่ยว ไปเรื่อยๆ ให้เจ้าภาพตักไป
ที่อยากตักไม่กินมา
ฮะ
ที่อยากตักมา มา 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 ช่วยกันตัก
อ้าว ให้มันจะได้เร็วหน่อย อ้าว เจ้าภาพตักไปก่อน เลื่อนมา เลื่อนถ้วยก๋วยเตี๋ยวมา ยังอีกยาว
เจ้าภาพช่วยกัน ทำแบบนี้จะเร็ว สามเณรรับแล้วก็ไปฉันตามสะดวก